ว่าท่านอชิตภิกษุ ได้ฟังพระบรมศาสดาทรงรับสั่งฉะนั้น ก็พลันเกิดความคิดขึ้นมาว่าตามทันไหมจ๊ะเนี่ย ที่ท่านบอกว่า คือพระอสีติมหาสาวกไปนำบาตรกลับมาไม่ได้เลย สักองค์หนึ่งเนี่ยนะจ๊ะ ก็ถึงคราวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเรียกอชิตะ ภิกขุ ให้ไปนำบาตรของพระตถาคตเจ้ามา คิดดูที่เพิ่งบวชใหม่เหาะเขาก็เหาะไม่ได้ แต่ว่าเป็นรูปสุดท้ายเนี่ยไม่รับก็ไม่ได้แล้ว นี่เนาะ เหตุการณ์ในวันนี้มันช่างน่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก ขณะพระอสีติมหาสาวกทั้งหลายจะล้วนแล้วแต่เป็นพระอรหันต์ผู้มีฤทธานุภาพเป็นอย่างมาก แต่ถึงกระนั้นกลับไม่มีผู้ใดที่จะสามารถนำบาตรมาถวายคืนแด่ พระพุทธองค์ได้เลย ส่วนตัวเรานั้นนี่นะ ก็ต้องเห็นใจท่านเหมือนกันถ้าเราเป็นท่านเนี่ยนะ จะเป็นภิกษุปุถุชนธรรมดา ผู้ถูกกิเลสครอบงำอยู่ เหตุไฉนหนอ พระจอมไตร นี่หมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะจ๊ะ จึงตรัสสั่งให้เรา แสวงหาบาตรหรือไปนำบาตรมา ถวายพระองค์ จะต้องมีเหตุพิเศษสำหรับ เราที่เกิดขึ้นกับเราไปแน่เลย นี่นะจ๊ะ ด้วยดวงปัญญาของ ท่านอชิตภิกขุ นี่เนาะ โอ้ แต่ถ้าเป็นเราเราก็ คิดมากพอสมควรนะ <laughs> นี่เนาะ ก็มีข้อสังเกตอย่างที่พระอสีติมหาสาวกท่านเหาะเหินเดินอากาศได้ เพราะท่าน ขจัดกิเลสหมดสิ้นจากใจแล้ว กิเลสที่กดกายท่านเนี่ย บังคับท่านให้ตกต่ำ ให้ทำปกติธรรมดาของกายดั้งเดิม ไม่ได้ นี่เนาะ อันนี้ที่กดให้ตกต่ำเนี่ย มันหายไปหมดเลย พอกิเลสหมดปั๊บท่านก็สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ กาย กับใจใสสะอาด พอๆกันเท่ากัน อยู่ในตำแหน่งเดียวกันเพราะนั้นวึด เป็นหนึ่งเดียวกาย ทำอรหันตสัมอรหัตผล นี่นะ ที่ทุกๆกายอื่นมันดับเหลือแต่กายหยาบกับกายอรหัต
อ๋อ
อรหัตผล นี่เนาะ ชาต่างๆเกิดอภิญญาก็เกิด ก็เหาะได้ เพราะนั้นเรื่องนี้สอนรู้ว่าที่เรายังเหาะไม่ได้เพราะเรายังมี
กิเลส
กิเลสอยู่นี่จ้ะ กิเลสมันก็อยู่ในตัว ใน กายในใจของเรา ที่มันบังคับเอาไว้ กดเอาไว้ บังคับไว้ นี่เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเป็นอย่างพระอสีติมหาสาวกที่เหาะได้ เราก็ต้องทำอย่างท่าน ทำไงเราก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ ที่มาถึงท่านอชิตะภิกขุ เมื่อปรารภอย่างนั้นแล้วว่าคงจะมีเหตุ ที่เกี่ยวข้องกับเราแน่ เวลาท่านอชิตะภิกษุ <laughs> เรานึกถึงภาพเลยจ้ะสมมติเราอยู่ตรงนั้น ก็ได้ลุกขึ้นไปยืนอยู่กลางแจ้ง เพราะออกก็ไม่ได้เนี่ย นี่เนาะ ดูที่ท่านจะทำไงจากนั้นท่านก็มองเข้าไปบนอากาศ แล้วก็ กระทำสัตยาธิษฐานว่า นี่นะ อันตัวเรานี้ ได้บรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา เพื่อหวังประพฤติพรหมจรรย์ และรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้พ้นจากห้วงแห่งวัฏสงสาร
โอ้
ความปรารถนาของเราเป็นอย่างนี้ ระหว่างที่เราบวชอยู่นี้ หากว่าศีลของเรายัง บริสุทธิ์ หากว่าศีลยังบริสุทธิ์อยู่ ตั้งแต่บวชมานี่นะจ๊ะ เป็นพระแท้มาตลอด แม้ยังไม่หมดกิเลสนี่นะจ๊ะแต่ศีลข้อวัดปฏิบัติเราบริสุทธิ์ มิได้มีสิ่งใดด่างพร้อย นึกถึงความบริสุทธิ์ของตัว ก็ขอให้บาตรของพระบรมศาสดา จงมาสถิตในมือของเราด้วยเถิด
โอ้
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 นี่เนาะ บารมีเก่า กับความบริสุทธิ์ปัจจุบันตามทันไหมจ๊ะ
ผ่าน
เป็นแท้เหมือนพระธรรมทายาทแสนรูปนี่ไง
ใช่
ที่ตั้งใจฝึกต้นนิ้วเป็นตบะเป็นพระแท้นี่เนาะ แต่ว่าบารมีของเรามันน้อยกว่าท่าน
ครับ
ของท่านบารมีเต็มเปี่ยม พร้อมที่จะได้รับ พุทธพยากรณ์แล้ว นี่เนาะ นี่ดูซิว่าท่านจะทำไงต่อนะ เมื่ออาชิตาภิกษุกระทำสัตยาธิฐานจบลง ท่านกระทำอาการเหยียดมือออกไป แต่ไม่ถึงกับสุดแขนหรอก ภาพที่วาดเกินไป คือกลัวเราจะไม่เห็น นี่นะ ก็ทำพองามอ่ะ นี่มัน เกินไป นี่เนาะ อย่างนี้เกินไปนิดหนึ่ง โอเวอร์โหลด แต่ก็ต้องการเห็นให้ชัดเจน นี่เนาะ แค่เหยียดออกไป หน่อยหนึ่งพองาม พอ สมณะที่งดงามอย่าลืมว่าท่านมีบารมีขนาดนี้ทุกอิริยาบถของท่านนี่ งดงาม นี่เนาะ ในทันทีที่มือทั้งสองได้เหยียดออกไป จนเกือบจะสุดแขนแล้วไป เกือบสุดก็แต่ว่ามันสุดนะ แล้วก็มีข้อแย้งหน่อยนะ เอาว่าพองามเกือบสุดนี่นะ บาทของพระผู้มีพระเจ้า ก็ได้เลื่อนลอยจากนภาอากาศมาประดิษฐานอยู่ที่ในมือของท่านทันที
โอ้
อย่างง่ายๆเห็นไหมเวลาคนมีบุญเนี่ย จะได้อะไรก็
ง่าย
ง่ายง่าย นี่ทำง่ายมากก็
ได้ง่ายมาก
ถูกต้องอย่า นี่นะ ทำยากมากก็
ได้ยากมาก
จ้าทำง่ายมากก็ได้ง่ายมากนี่ เห็นไหม บาทของพระผู้มีพระเจ้าลอยมาจากนภาอากาศบาทที่พระอสีติมหาสาวกไม่เห็นหาไม่เจอ ขนาดเหาะไปหายังไม่เจอไม่เจอ มาเองนี่ไง แค่อยู่เฉยๆ นี่ เสมือนเป็นการบอกเหตุว่าบาตรใบนี้ เป็นบาตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ยิ่งกว่าพระอสีติมหาสาวกและเหล่าพระสาวกทั้งหลาย การที่พระอชิตะ สามารถ รับบาตรของพระบรมศาสดานี้ได้นั้น อ้าว นี่ไม่ใช่คำลำพึงด้วยแล้วแหละ นี่ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะท่านไม่ได้เป็นเพียงแค่พระสาวกหรือพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่พระอชิตภิกษุนี้ที่แท้คือหน่อเนื้อแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะได้มาตรัสรู้ธรรมในอนาคตกาลภายภาคเบื้องหน้า อันนี้เป็นเสมือนบอกเหตุเท่านั้นแต่ไม่ใช่เป็นคำลำพึงของท่าน นี่นะ บอกเหตุบอกเหตุ แปลว่า ท่านไม่ได้เป็นเพียงแค่พระสาวกหรือพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่พระอชิตภิกษุผู้นี้ที่แท้คือหน่อเนื้อแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หน่อแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เนาะ ที่จะได้มาตรัสรู้ธรรมในอนาคตกาลภายภาคเบื้องหน้า นี่เนาะ ลงมาเลย เมื่อพระนางประชาบดีโคตมีได้ทอดพระเนตรเห็นความอัศจรรย์ ที่บังเกิดขึ้นต่อหน้าของพระนางแล้ว โอ้ คิดดูสิบาตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เลื่อนลอยมาสู่ในมือของ อชิตภิกขุผู้บวชใหม่ โดยไม่ได้เหาะขึ้นไปเลย แค่ไปยืนเฉยๆบาตรนั้นก็เลื่อนลอยมา แปลว่าต้องมีเหตุการณ์ที่สำคัญเนี่ย เกิดขึ้นและภิกษุรูปนี้อชิตภิกขุนี้เนี่ย ต้องไม่ธรรมดา นี่นะจ๊ะไม่งั้นสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าเราเป็นพระนางประชาบดีเราก็ต้อง ปลื้มไหม นี่ปลื้มมาในระดับหนึ่งแล้วเท่าที่ตัวเองจะคิดได้ เพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่ได้ตรัสอะไรแต่เห็นอย่างนั้นเราก็ต้องคิดเอาเองแล้วสันนิษฐานวิทยาได้ใช่ไหมจ๊ะ ต้องไม่ธรรมดาแล้วแหละโอ้ขนาดองค์อื่นเหาะออกไปนี่ยังไม่เจอ แต่นี่ไม่ต้องเหาะยืนเฉยๆหยิบมาเองเนี่ย รับเป็นบาตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย นี่ต้องไม่ธรรมดา ส่วนจะไม่ธรรมดาอย่างไรนั้น นี่นะ <laughs> ก็เขาเขียนมาอย่างเงี้ย <laughs> ก็มันอย่างนี้เนี่ย ต้องโทษเขาสิ จะไปโทษครูไม่ใหญ่ได้ไงเอาฟังพระศรีอริยเมตไตรนิดหนึ่ง
เราเกิดมาช้าเกินไปจึงได้ยินแค่เรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อ 2,500 กว่าปีที่ผ่านมา เราไม่ได้เห็นลักษณะมหาบุรุษ อีกทั้งพุทธลีลา ไม่ได้ฟังพระธรรมเทศนา โปรดเราให้ได้บรรลุธรรม แต่อีกไม่นานเท่าใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นา ผู้ทรงมีพระฉัพพรรณรังสี แผ่ครอบไป หมื่นโลกธาตุ ตลอดเวลา ทรงพระนามว่า พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร พระองค์ท่านจะบังเกิดขึ้นมาใหม่ เมื่อมนุษย์อายุไขได้ 80,000 ปี ทรงสร้างบารมีมายาวนานกว่า 80 อสงไขยจะมีผู้บรรลุธรรมมากมายพระศาสนาจะยืนยาวได้เกือบ 200,000 ปี โลกจะเป็นดังคล้ายสวนสวรรค์ เป็นโลกแก้วแห่งความอัศจรรย์ที่มีแต่ความศิวิไล พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร
พระเจ้าสังขะบรมจักรพรรดิผู้บังเกิดในยุคนั้น จะสละราชสมบัติพร้อมรัตนเจ็ดประการอันเกรียงไกร อีกทั้งทวีปน้อยใหญ่
ออกบวชด้วยใจที่เลื่อมใส ในพระบรมศาสดา
ยากหนักหนาที่ผู้มีบุญญาบารมีจะบังเกิดขึ้นมากมายในยุคสมัยเดียวกัน โอ้อัศจรรย์ โอ้อัศจรรย์ โลกในอุดมคติ ยุคเหนือความฝันจะบังเกิดขึ้นมา อีกไม่นาน แค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง แค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง
พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง